เพื่อนๆคงรู้จักปลาทับทิมกันเป็นอย่างดีนะครับและเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนอีกด้วยแต่ก็มีอีกหลายคนเช่นกันที่ยังไม่ทราบว่าประวัติความเป็นมาของปลาทับทิมเนี่ยเป็นมาอย่างไรงั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับหากจะเล่าถึงประวัติความเป็นมาของปลาทับทิมนะครับคงต้องย้อนไปที่ประวัติของปลานิลกันก่อนซึ่งปลานิลเนี่ยเป็นปลาที่สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะเมื่อครั้งยังดำรงพระอิสริยยศมกุฎราชกุมารแห่งประเทศญี่ปุ่นได้ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจำนวนห้าสิบตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด และพระองค์ทรงโปรดเกล้าให้ทดลองเลี้ยงปลานิลในบ่อภายในสวนจิตรลดาเป็นที่มาของชื่อปลานิลจิตรลดาต่อมาทรงพระราชทานพันธุ์ปลาดังกล่าวให้กับกรมประมงจำนวน หนึ่งหมื่น ตัวในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า เพื่อนำไปขยายพันธุ์และแจกจ่ายให้แก่พสกนิกรและปล่อยลงแหล่งน้ำต่างๆตามที่เห็นว่าเหมาะสมเนื่องจากปลานิลมีคุณลักษณะพิเศษหลายอย่างเช่นเลี้ยงง่ายโตเร็วกินอาหารได้ทุกชนิดมีขนาดลำตัวใหญ่ขยายพันธุ์ง่ายและมีรสชาติดีกลายเป็นปลาเศรษฐกิจที่สร้างงานให้กับคนไทยนับล้านและเป็นโปรตีนราคาถูกให้แก่พสกนิกรทั่วประเทศของพระองค์ได้บริโภคนอกจากปลานิลสายพันธุ์ทั่วไปแล้วยังมีปลานิลอีกสายพันธุ์ที่มีสีแดงโดยมีการพบครั้งแรกราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ณ จังหวัดอุบลราชธานีต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กลุ่มนักวิจัยเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสถาบันประมงน้ำจืดแห่งชาติได้นำลูกปลานิลสีแดงขนาด สามถึงสี่ เซนติเมตรจำนวน หนึ่งพัน ตัวจากสถานีประมงจังหวัดอุบลราชธานีมาเลี้ยงไว้เพื่อทำการคัดพันธุ์และศึกษาวิจัยด้านพันธุกรรมภายใต้โครงการพันธุกรรมปลาส่วนปลาทับทิมเป็นการพัฒนาสายพันธุ์ปลานิลโดยภาคเอกชนคือเครือเจริญโภคภัณฑ์โดย ซี พี เอฟ ที่นำมาพัฒนาสายพันธุ์ปลาตามแนวพระราชดำริด้วยวิธีธรรมชาติไม่ใช่การตัดแต่งพันธุกรรมโดยการนำปลานิลแดงมาพัฒนาต่อโดยผสมข้ามสายพันธุ์ที่มีลักษณะเด่นมากในด้านต่างๆจากหลายประเทศได้แก่สหรัฐอเมริกาอิสราเอลและไต้หวันโดยทำการปรับปรุงสายพันธุ์ทางด้านคุณภาพความต้านทานโรคลักษณะเนื้อและรสชาติให้ดีขึ้นด้วยวิธีตามธรรมชาติกระทั่งได้เนื้อปลาพันธุ์ใหม่ที่มีลักษณะภายนอกอันโดดเด่นคือสีของเกล็ดและตัวปลาที่มีสีแดงอมชมพูดูเป็นมงคลและสามารถเลี้ยงและเติบโตได้ในน้ำที่มีความเค็มเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชทานนามปลาชนิดใหม่นี้ว่าปลาทับทิมกล่าวได้ว่าปลาทับทิมถือกำเนิดขึ้นจากปลานิลจิตรลดาและเกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยแท้ในปัจจุบันปลาทับทิมมีการเพาะพันธุ์จำหน่ายโดยเกษตรกรและบริษัทต่างๆมากมายมิใช่เพียงเครือเจริญโภคภัณฑ์ซึ่งเป็นผู้พัฒนาสายพันธุ์และปลาทับทิมก็ได้รับความนิยมจากทั้งเกษตรกรผู้ประกอบการร้านอาหารและผู้บริโภคอย่างแพร่หลายกลายเป็นปลาเนื้อเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่มีคุณภาพสูงเป็นปลาของคนไทยที่สามารถสร้างงานสร้างอาชีพและรายได้แก่เกษตรกรอย่างยั่งยืนสมดังพระราชประสงค์